เธอเผลอมองไปยังพิมพ์ที่กำลังยื่นลาเต้ให้ลูกค้า
พิมพ์นะ
รับอะไรดีคะ
คาปูชิโน่ร้อนค่ะ เออ ขอโฟมหนาหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ขอฟองนุ่มๆใช่ไหมคะ
รู้ได้ไงอะคะ
ก็ลูกค้าที่สั่งแบบเนี้ยมักจะชอบฟังเพลงช้าๆ อ่านหนังสือไปด้วย ใช่ไหมคะ
อ้าว เดาเก่งจังเลยนะคะเนี่ย
องค์สอง บทสนทนาที่เชื่อมใจ พิมพ์ตั้งแก้วลง เคาะช้อนเบาๆ แล้วโฟกัสที่เครื่องชง
คุณทำกาแฟดูจริงจังมากเลยนะคะ เหมือนศิลปินทำงานศิลป์เลยอะ
อ๋อ ก็อยากให้คนที่ได้ดื่มรู้สึกดีจริงๆค่ะ เพราะบางทีแค่แก้วเดียว ก็เปลี่ยนวันทั้งวันได้
งั้น วันนี้ฉันก็คงจะเป็นคนที่โชคดีแล้วล่ะค่ะ